ว้าวว่วงหนาวหาวนอนนะฮะวันนี้พี่ปักจะมาทำกิจกรรม RoV X Fanta แล้วก็แจกโค้ดเพื่อลุ้นรับ skin ฟรี skin นี้ แล้วก็ skin นี้ของระดับ Legend ทั้ง สอง ตัวละคร แล้ว skin อื่นๆ อีกมากมายนะฮะก่อนที่จะไปชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้พี่ปักด้วยนะครับหมดปัญหาเวลาจะซื้อขายรหัสเกม RoV ทางเราขอแนะนำเพจเอดมินฟองฟรองช็อปซื้อขาย ไอ ดี เกม RoV มีให้เลือกตั้งแต่ราคา หนึ่งร้อย บาทเป็นต้นไป และบริการอื่นๆ อีกมากมาย เพจจริงเพจแท้ มียอดไลค์กว่า สามหมื่น คิดถึง ไอ ดี คิดถึงเราฟองช็อป เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะฮะ สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ ให้เรามาที่หน้ากิจกรรมครับเพราะว่ากิจกรรมของเราเป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จชาชาชานั่นเองนะฮะก็กดไปเลยพอกดไปปุ๊บให้เรามาที่ตัวประกาศเกมนะฮะแล้วเราเลื่อนมาที่คำว่าแลกไอเทมตรงนี้หน่อย พี่มีอะไรจะทดลองคลิกไปที่ item code นะทุกคน อันนี้เป็นแค่การทดลองนะครับ ซึ่งเป็นความจริงหรือไม่เนี่ยเราดูหลังจากนี้นะฮะเดี๋ยวพี่ขอวางอันนี้แป๊บหนึ่งแล้วทำการกดแลกไปดูดิว่าได้หรือเปล่า โค้ดไม่ถูกต้องฮะ <laughs> ไม่ต้องตกใจไปพี่ปักแกล้งฮะ ที่จริงมันอยู่ที่หน้านี้นะฮะเป็นกิจกรรม ROV X Fanta นั่นเองฮะเรากดมาที่ตรงนี้ แล้วมันจะขึ้นหน้ากิจกรรมหน้านี้นะฮะให้กดคลิกไปเลยพอพี่เนี่ยคลิกปุ๊บก็จะกลายเป็นปักคลิกป๊อปฮะ <laughs> มาดูคำอธิบายนะฮะว่าทางเพจ ROV เนี่ยได้ขึ้นอธิบายว่ามาสนุกกับ Fanta และ ROV Box กันนะฮะจำนวนรางวัลที่จำกัด หนึ่งจุดห้า ล้านรางวัลเท่านั้น ซึ่ง หนึ่งจุดห้า ล้านรางวัลเนี่ยพี่มองว่ามันเยอะมากเลยนะฮะทุกคน แล้วก็รางวัลอื่นๆอีกมากมาย รวมไปถึงมูลค่า สี่สิบเจ็ด ล้านบาทนะฮะเพียงแค่เราไปซื้อฝาแฟนต้าเนี่ยตามรูปที่เห็นนะเป็นฝาทองเท่านั้นนะครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยาจนถึง สามสิบ พฤศจิกาคือ สองถึงสาม เดือนไปเลยทุกคนแต่ที่พี่งงก็คือเขาไม่จ้างนะ แต่มีน้องๆหลายคนคอมเมนต์มาเหมือนคนคนนี้นะฮะตามภาพเลยเขาบอกว่าพี่ครับโค้ดแฟนต้าเนี่ยเขาใส่ในไหนเลยในเมื่อน้องคอมเมนต์มาแบบนี้พี่ก็ไปซื้อแฟนต้ามาแจกเลยละกัน
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน ห้า นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ แอท Richman Shop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะ
นี่คือโค้ด Fanta โค้ดแรกนะฮะอีเป็นฝาแบบนี้ และนี่คือโค้ดที่สองโค้ดที่สามโค้ดที่สี่ไอ้ <laughs> หลายคนคงฟังไม่ทันกันแน่นอนเลย เดี๋ยวพี่จะให้พี่ปาล์มขึ้นให้นะฮะว่ามีตัวไอตัวสัญลักษณ์หรือว่าเลขโค้ดอะไรกันบ้าง อ่าทั้งหมดนี้นะฮะให้เราสามารถไปกรอกเลขกันได้หรือให้พี่พูดอีกรอบฮะต้องให้พูดปะไม่ต้องหลอกหมังใช่ไหมเยาวรุ่น แต่พอกรอกโค้ดเสร็จเรียบร้อยนะให้พี่สอนใช่ไหมทุกคน ให้เราเข้าไปที่หน้าไลน์นะฮะตามคลิปนี้เลยอ่าพี่ปักได้ทำการสอนแล้ว เข้าไปที่แอดไลน์หรือว่าแอดเพื่อนในไลน์นะฮะแล้วให้เราพิมพ์คำว่าแอด โคคาโคล่านะทุกคนอย่าลืมอีกหนึ่งครั้งนะฮะว่าให้พิมพ์คำว่า at โคคาโคล่าเป็น at at score แล้วก็มันจะมีนี่ขึ้นแบบนี้ให้เราเพิ่มเพื่อนใช่ไหมฮะทุกคนแล้วเราก็กดเพิ่มเพื่อนแล้วก็กดไปที่แชทเลย แล้วมันก็จะเด้งหน้า Shopee มา <laughs> ไม่ใช่นะนี่คนละส่วน แล้วมันจะบอกว่าขอต้อนรับเข้าสู่ ไลน์ Official ต่างๆนานาแต่ให้เราคลิกมุมซ้ายล่างนะคลิกไปเลย แล้วพี่ปักมันจะขึ้นหน้านี้ให้กดคำว่าเฉพาะครั้งนี้สำหรับพี่ปักคนเดียวนะคนอื่นไม่รู้ แล้วมันจะเด้งหน้าแบบฮะ แล้วมันหลุดทำไมอ่ะเฮ้ยกดอีกเราไม่ยอมเราซื้อโค้ดมาแล้วเอ้ยไม่เอากดอีกดิ เอ้า จี เอ็ม มันเป็นอะไรอะแล้วกิจกรรมเป็นยังไงคือพอพี่ปักเห็นแบบนี้พี่ปักถึงงงแล้วแบบเกิดข้อสงสัยและหัวร้อนอย่างมากเพราะว่าต้องการที่จะซื้อโค้ดมาแจกน้องๆนะฮะแต่ จี เอ็ม มันทำแบบนี้มันเหมือนมาหลอกคนดูให้เราเข้าไปไปซื้อโค้ดไปไปซื้อโค้ด <laughs> ไปซื้อขวดน้ำอัดลมมาดื่มมาแต่ไม่ได้โค้ดแบบนี้ก็น่าเกลียดเกินพี่เลยเขียนไปว่าเข้าไปใส่โค้ด rov ไม่ได้ครับแก้ไขด่วนด่วนจีแต่สิ่งที่เขาตอบกลับมามาคือขอบคุณครับขอบคุณข้อความอะไรต่างๆนานาแทนที่มันจะบอกว่าแก้ไขยังไงมันบอกว่าให้เราทักไปหาข้อความที่แฟนเพจของมันที่โคคาโคล่าซึ่งพี่ต้องขอบอกนะฮะว่าในส่วนนี้เนี่ยพี่ได้ทำการทักไปเรียบร้อยแล้วพี่ได้ทำการเข้าไปดูมันไม่มีอะไรคืบหน้าเลยครับกว่าพี่จะได้ทำคลิปนี้เนี่ยพี่ใช้เวลาประมาณสองวันนะทุกคนแล้วมันไม่มีอะไรคืบหน้าพี่เลยพิมพ์ต่อว่าเฮ้อคือกูเหนื่อยใจนะกูเหนื่อยใจกับ จี เอ็ม จริงๆนะมันเป็นอะไรที่แบบโอ้แล้วให้คนอื่นเล่นกิจกรรมแล้วไปซื้อมาแล้วสุดท้ายก็เหมือนเดิมฮะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแบบนี้เขาเรียกว่าได้หรอ <laughs> เดี๋ยวย้อนโค้ดให้อีกครั้งนะฮะก็คือโค้ดแรกไปเลยนะทุกคน L X Q Y B ศูนย์หรือ O ไม่น่าจะเป็นศูนย์นะทุกคน B T สาม โค้ดที่สองคือ เจ็ดสาม D R Q C D ห้า C โค้ดที่สามก็คือ L หก L H N D สาม C สาม และโค้ดสุดท้ายก็คือ R V สอง L หกหนึ่งสอง F K ซึ่งโค้ดมีทั้งหมดสี่โค้ดนะฮะถ้ายังใส่ไม่ได้ก็เก็บเอาไว้ก่อนรอกิจกรรมมันแก้ไขแล้วค่อยมาใส่ก็ยังไม่ทันสายไปนะครับ อ่าพี่ต้องขอบอกเลยว่าคลิปเก่าเนี่ยถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปเมื่อวานแล้วก็เมื่อวานซืนเนี่ยตามปกปกนี้นะฮะสองปกนี้ปังเด้งพร้อมกันเลยก็สามารถไปดูกันได้นะครับพี่จำไม่ผิดมันจะมีแจก skin ฟรีด้วยนะฮะวิธีรับได้ก่อนคนอื่นเขายังไงก็ไปดูกันด้วยนะครับถ้าคนดูยิ่งดูน้อยไปแบบนี้เรื่อยๆเนี่ยพี่ปักก็หมดกำลังใจที่จะซื้อโค้ดอะไรมาแจกนะครับถ้าอยากให้แจกอีกก็อย่าลืมเข้าไปดูคลิปเก่าๆแล้วก็กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะฮะเราสามารถนำโค้ดเนี่ยไปแชร์ให้เพื่อนได้ด้วยนะครับซึ่งต่อไปเนี่ยตามภาพนะฮะทุกคนใครกันที่จะมาร้องเพลงในป่าแห่งนี้ ซึ่งถ้าเราดูตามภาพตรงกลางนะครับมันจะเขียนไว้อย่างชัดเจนนะฮะว่าชื่อว่าอาอาญาคอนเสิร์ตนั่นเองซึ่งมันเป็น skin หรือว่าเป็นฮีโร่ใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟไทยนะก็คือน้องอาญาพี่ได้ทำคลิปไปแล้วแหละก็สามารถไปดูย้อนหลังกันได้นะครับว่าน้องอาญาเนี่ยมี skill มี passive โกงอะไรกันบ้างพี่ต้องขอบอกเลยว่าเป็นอมตะด้วยนะตัวละครตัวนี้เนี่ยโคตรจะโกงเลย ไม่เพียงแค่นั้นนะฮะสำหรับกิจกรรมการล่าแต้มนี้เนี่ยถ้าใครยังขาดโค้ดไหนหรือว่าใครมีโค้ดอะไรอยู่เนี่ยสามารถคอมเมนต์ให้เพื่อนได้นะเหมือนพี่ปักเนี่ยมี skin วูคองเออไม่ใช่โค้ดวูคองทั้งหมดสามโค้ดพี่ก็จะทำการแลกให้ทุกคนเลยนะฮะนี่จะทำการแชร์โค้ดเลย เพราะว่ามันเก็บไว้ก็ไม่รู้จะใช้เชื่อเพื่อทำอะไรนะฮะนี่เป็นโค้ดตัวแรกนะฮะ rov ขีด แปด พี เก้า เอ็กซ์ แซด แซด ศูนย์น่าจะเป็นศูนย์นะทุกคน ที เอ อี เอ สามนะทุกคนอ่าอันนี้คืออันแรกนะฮะแล้วต่อไปอันที่สองคลิปนี้เนี่ยมาเพื่อแจกโค้ดรัวๆเลยทุกคนนี่ก็คือ rov เหมือนเดิมนะฮะ ดี พี เอ็กซ์ เอ็น โอ แอล เอ็กซ์ แอล ไอ เอ็กซ์ พี ห้า ซี นะทุกคนซึ่งตามภาพเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็เด้งภาพของน้องๆหลายคนที่ทักมาจากเพจนะฮะปั้งนี่คือภาพนี้นะทุกคนเราจะเห็นนะฮะว่าน้องๆหลายคนเนี่ยบางคนขาดแค่โค้ดเดียวสองโค้ดถ้าใครมีโค้ดเหลือๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้หรือว่าใต้คลิปที่พี่ทิ้งลิงก์ไว้ได้นะฮะเพราะว่าคลิปที่พี่ทิ้งลิงก์ไว้เนี่ยลิงก์ด้านล่างที่พี่ทิ้งไว้ใต้ description ที่คอมเมนต์เนี่ยมันมีคนทิ้งโค้ดไว้เยอะมากนะฮะวูคองไวโอเลตอะไรพวกนี้ทิ้งไว้เยอะมากสามารถไปกดแลกรับได้ซึ่งบางครั้งเนี่ย RoV ก็จะขึ้นภาพนี้นะฮะว่าหาแลกโค้ดไอ้สเต็มฮีโร่ได้ที่ใต้คอมเมนต์ซึ่งพี่กะจะอนุญาตให้น้องๆทุกคนเนี่ยทิ้งโค้ดไว้ได้นะฮะโดยฉะนั้นทิ้งโค้ดไว้เยอะๆทุกคนจะได้กิจกรรมรับ skin ฟรีพร้อมกันเลยนะฮะซึ่งบางคนเนี่ยบอกว่าพี่ครับพอผมกดภารกิจในการรับไปเรียบร้อยเนี่ยมัน bug ครับพี่เนี่ยพอกดรับรางวัลตรงเนี้ยมันรับไม่ได้มัน bug ครับทำยังไงดีเดี๋ยวคลิปหน้าพี่ปักจะมาบอกนะฮะวิธีการแก้ซึ่งแก้ง่ายมากๆแก้แบบว่าทุกคนคาดไม่ถึงอ่ะแบบเวอร์ไปเลยทีเดียวอ่ะ <laughs> คลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้พี่ปักเยอะๆนะครับถ้าคนดูคลิปนี้ยังน้อยอีกนะรับประกันเลยไม่ซื้ออะไรแจกแล้ว <laughs> คือมันมันมันหมดกำลังใจอะครับคนดูเยอะๆหน่อยได้ไหมล่ะหืมไปเละบ๊ายบายรับอันนี้ไปก่อนแล้วกันได้ทีละชิ้นก็ยังเอาอ่ะ <laughs>